ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ หิวข้าวมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็มีผักกาดเหลือนะคะ แล้วก็มีหมูกรอบเก่าๆนะคะ เราก็จะมาผัดแบบรวดเร็วนะคะ เราก็จะปรุงรสกันตอนนี้เลยค่ะ มีพริกกับกระเทียมสับนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวฝาเขียวค่ะ หมูกรอบเหลือๆของเราใครไม่มีนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นแคบหมูแทนก็ได้ค่ะ เคยผัดอยู่นะคะ แต่ไม่ได้มาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ ตั้งกระทะเลย แล้วก็บึ้มลงไปนะคะ อย่าลืมนะ ในผักที่เราปรุงรสไว้นี้ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงด้วยค่ะ ยก สองสาม ทีเป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พูดไปก็น้ำลายไหลไปนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าหิวข้าวมากๆ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วค่ะ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยมากเลยค่ะ ว่างเราก็มาทำกับข้าวกินกันแป๊บนึงค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หืม หอมมากเลยค่ะ ผัดไฟแรงๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นควันไฟแบบว่าหอมมากๆค่ะ แล้วก็ผักก็จะกรอบด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครไม่มีหมูกรอบแนะนำเป็น แคบหมูค่ะ ถ้ารักครัวใบตองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ